สวัสดีค่ะวันนี้ยายปาซื้อเนื้อมานะคะเนื้อสดค่ะ เราจะเอามาทำอะไรเดี๋ยวมาชมกันเลยจ้า ตอนนี้หั่นเนื้อก่อนมีดก็บ่ค่อยคมเท่าใดเนาะนะคะ ถ้าอยู่เมืองไทยนี่ เนาะนะคะ หั่นชั่วชั่วแล้วจ้ะ ยายปาก็จะแบ่งเนื้อนะคะ เป็นสอง สองอย่างเนาะนะคะเพื่อเอาไว้ แยกไว้ทำกินอย่างอื่นบ้างเนาะนะคะ อย่ารำคาญลูกตาด้วยจ้า เห็นมีดยายปานะ เห็นมีดยายปาแล้วอย่า รำคาญลูกตาด้วยจ้ะ ว่ามันบ่คมมันนะ จะทำเมนูนี้นะคะเพื่อเก็บไว้เนาะนะคะ เดี๋ยวมาชมกันเถอะจ้าว่ายายปาทำเมนูอะไรเนาะ นี่ค่ะเครื่องปั่นนะคะจิ๋วแต่แจ๋วด้วยจ้าเนี่ยนะคะยายปามีสามเครื่องเนาะนะคะแต่เครื่องไหนก็สู้เครื่อง จิ๋วหลิวไม่ได้เนาะนะคะ จิ๋วแต่แจ๋วเนาะนะคะเครื่องนี้เนาะนะคะเดี๋ยวยายปาจะเอามาปั่นเนื้อเนาะนะคะเนื้อที่ยายปาซอยไว้เดี๋ยวจ้ะ เห็นเล็กๆจิ๋วๆงี้นะพี่น้องโอ้โห คมเชียดเชียดเด้อจ้า เดี๋ยวปาจะปั่นทีละน้อยก่อนเนาะ ปาก็จะเตรียมถ้วยนะ จิ๋วแต่แจ๋วจริงๆนะพี่น้องดูจะจ้ะเนี่ยนะฮะเนียนยิบเลยเนาะนะฮะ ยายปาส่วนมากยายปาจะซื้อเนื้อมาปั่นเองหมูมาปั่นเองปลามาปั่นเองนะถ้าจะทำอะไรเกี่ยวกับที่จะกินนะนะฮะ แต่ถ้าลาบอะไรก็ต้องปั่น หยาบๆหน่อยเนาะนะฮะ นี่นะฮะ ปลาปั่นเนื้อแล้วเนาะนะคะเดี๋ยวยายปาจะใส่สามเกลือลงไปนะคะแบ่งใส่ลงไปเนาะนะคะนี่สามเกลือนะคะก็มีกระเทียมรากผักชีนะคะแล้วก็มีพริกไทยเนาะนะคะสามเกลือด้วยจ้ะเนาะนะเดี๋ยวใส่ยายปาจะใส่ไปกับเนื้อที่ยายปาปั่นเนาะนะคะแต่แบ่งใส่ก่อนเนาะนะคะ ยายปาก็ใส่สามเกลือลงไปนะคะแบ่งใส่ลงไปเนาะนะคะ แล้วก็ เนียนยิบเลยเห็นบ่พี่น้องสีสันนะคะ เดี๋ยวป้าก็ขอตักออกก่อนเด้อจ้าตักใส่ถ้วยกันเนาะ ขอปั่นอีกรอบนึงเนาะนะคะนี่ ที่เนื้อที่บดที่แรกนะคะ ก็ใส่สามเกลือลงไปเช่นกันเนาะที่แบ่งไว้นะคะ เนียนยิบเห็นบ่พี่น้อง ตักออกเนาะนะคะ ยายปาจะใส่เครื่องปรุงนะทั้งหมดนะรสดีนะคะผงนัวเนาะจะใส่ลงไปเลยเนาะนะคะ สูตรใครสูตรมันนะคะแล้วก็ผงฟูแป้งมันเนาะนะคะยายปาจะใส่ลงไปเลยเนาะนะคะ นี่นะคะผงชูรสผงนัวเนาะ แล้วก็น้ำมันหอยเนาะนะคะ น้ำปลานะคะ ใส่ลงไปเครื่องปรุงทั้งหมดเนาะใส่ลงไปเลย ยายปาก็จะใช้มือนี่แหละค่ะเนาะนะคะ ทำส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเนาะ ทำกินเองเนาะนะคะ อย่าบอกว่าทำไมยายปาไม่ใส่ถุงมือด้วยจ้ะนะคะใส่ถุงมือมันบ่ถนัดนะพี่น้อง มันบ่เหมือนกับมือเด้ทำอย่างนี้ นะแล้วก็ไม่ต้องกลัวสกปรกนะคะมือยายปาล้างอย่างดีแล้วเนาะนะคะ เราก็นวดนวดไปนะจ๊ะ หืมหอม นวดให้เข้ากันเนาะนะคะ ตอนนี้ก็โอเคแล้วนะคะ เดี๋ยวยายปาจะเอาไปแช่เย็นสักพักนึงเนาะ เสร็จแล้วนะคะยายปาก็จะคลุมด้วยนี่นะคะ คลุมเพื่อเอาไปแช่ตู้เย็นเนาะนะคะ เดี๋ยวยายปาก็ขอเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนด้วยจ้า ตอนนี้ก็ออกมาแล้วนะคะจากตู้เย็นเนาะยายปาออกมาแล้วเนาะนะคะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการต่อไปกันจ้า ยายปาก็เตรียมน้ำใส่หม้อเนาะนะคะแล้วก็เปิดไฟเนาะ รอน้ำเดือดนะคะตอนนี้ เมื่อกี้ยายปาลืมบอกไปนะยายปาใส่น้ำมันพืชเป็นหน่อยนึงเนาะนะคะเพื่อไม่ให้อ่า สิ่งที่ยายปาเอาเนื้อใส่ลงไปเนี่ยนะคะจะไม่ให้ติดก้นเนาะนะคะ ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วเนาะนะคะยายปาก็เตรียมช้อนเนาะนะคะ ยายปาก็เตรียม เนี่ยนะคะ ใครมีถุงก็ดีเนาะนะคะแต่ยายปาก็จะใช้มือเอาเนาะถึงจะไม่สวยแต่ก็ คิดว่าน่าจะโอเคอยู่นะนะคะ บ่สวยแต่เขากินแซ่บก็เอาละจ้ะ มือก็น้อยน้อยเนาะ บ่พอใจมือตัวเองเห็นละ ทุกคนเห็นก็ถึงบางอ้อแล้วเนาะนะคะว่ายายปาทำอะไรอย่างเนาะนะคะ บ่สวยบ่งามแต่ขอให้แซ่บเด้อจ้ะ ทำลูกชิ้นเนื้อเด้อพี่น้องนะ ก็บ่ค่อยงามหรอกเนาะพี่น้องบ่งามเลยล่ะนะ แต่ก็แซ่บเด้อจ้า ทำเอาไว้เวลาอยากกินก๋วยเตี๋ยวเนาะนะคะ ก็ จะได้ มีเลยเนาะนะคะมีใส่เลยเนาะนะคะยายปามักกินก๋วยเตี๋ยวเนาะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยเอ้ยอะไรเงี้ยนะคะ ยายปาอยากกินลูกชิ้นอะไรยายปาก็จะเอามาทำเองเนาะนะคะส่วนมากเลยนะคะ ทำกินเองถึงบ่สวยแต่ แต่ ปลอดภัยเด้อพี่น้องนะ ถึงขี้มือเองตัวเองนะพี่น้อง <laughs> กินขี้มือตัวเองก็แซ่บเลยจ้ะพี่น้องนะ เออ ยายปาก็ไม่ได้ออกไปซื้อถุงเนาะนะคะถุงมือนะคะสำหรับทำอาหารนะทุกทีมีแล้วจ้ะเนาะนะคะ แต่มาเพิ่งมาเนาะนะคะยายปาก็บ่ค่อย ได้ออกไปใดเท่าใดเนาะพี่น้องกลัวอยู่เด้ช่วงนี้เนาะ ใครบ่กลัวยายปากลัวเด้พี่น้อง ก็มีเอ็นเอ็นปนมั่งเด้พี่น้อง เห็นบ่ค่ะ เวลาเขาสุกเขาก็จะลอยขึ้นมานะคะเขาก็จะปติด ก็จะเป็นเอ็นเนาะนะคะ มีเอ็นลูกชิ้นด้วยเด้พี่น้อง อืม บ่งามดอก ยายปาก็จะเปิดน้ำเย็นนะคะเพื่อให้เพื่อเอาลูกชิ้นนะมาสะดุ้งน้ำเย็นอีกรอบนึงเนาะนะคะ เราก็จะน้ำเย็นเนาะยายปาก็ใส่แล้วนะคะน้ำที่นี่เย็นเย็นมากนะคะไม่ต้องใช้น้ำแข็งเลยเนาะนะคะยายปาก็จะตักลูกชิ้นเนี่ยนะคะ ใส่ลงไปเนาะเด้งดีดีเด้อพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ เทลงไปนี่เด้งดึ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 งเลยเห็นบ่พี่น้อง รูปบ่งามนะคะรูปสวยแต่แซ่บเด้อเหมือนเจ้าเงาะนั่นแหละจ้า ลูกเอ็น ลูกชิ้นเอ็นเนาะพี่น้องนะคะลูกชิ้นเนื้อเอ็นจ้ะเนาะนะคะเด้งดึงเด้งดึงจ้าเนาะยายปาก็จะ ตักออกใส่ตะแกรงเนาะนะคะ เพื่อเก็บไว้กินนานๆเนาะนะคะ เก็บไว้กินนานๆแบบไหนก็เอาแช่ ช่องฟิตไว้ละจ้ะเนาะนะคะ เวลาอยากกินก๋วยเตี๋ยวอยากกินซุปอยากกินอะไรหรือทอดกินก็เอาออกมากินได้เนาะลูกชิ้นเนื้อเอ็นก็จะบ่บ่บ่ค่อยงามเท่าใดเด้อพี่น้องเพราะเอ็น ยังตัดขาดพ่องบ่ขาดพ่องเนาะนะคะ ก็ได้ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องเนาะนะคะ รูปประสวยแต่จูบหอมนะคะเนาะนะคะเอาน้ำทิ้งก่อน ล้างมือ ก็ได้ประมาณนี้ละจ้าเนาะนะคะ ลูกชิ้นเนาะนะคะก็บ่สวยเนาะเหมือนเจ้าเงาะละจ้ะเนาะนะคะรูปบ่สวยแต่จูบหอมนะจ้ะ อันนี้รูปบ่สวยแต่กินแซ่บแซ่บเด้อค่ะคลิปนี้นะคะฝากถูกใจนะคะ กดไลค์กดแชร์เนาะนะคะ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะนะคะคลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ